สวัสดีครับผมร้าน Ap Auto Air Service นะครับวันนี้เรามาให้ดูกันนะครับสำหรับรถ Toyota Camry นะครับ สภาพของตู้แอร์นะครับ Toyota Camry นะครับ ดูไล่เลยนะครับ นี่ครับตะกอนขาวนะครับคันนี้ตู้แอร์รั่วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูนะครับภาพความสกปรกนะครับ ดูอ่านี่ครับ สภาพตู้นะครับร่องรอยนะครับคันนี้มีอาการเย็นข้างหนึ่งไม่เย็นข้างหนึ่งนะครับแคมรี่เป็นกันบ่อยครับนี่ครับ จุดที่รั่วรั่วหนักๆเลยนะครับสภาพตู้สภาพตู้แบบนี้ไม่สามารถใช้งานได้ต่อไปนะครับนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนใช้ตู้แท้นะครับของเดนโซ่นะครับ อันนี้คือตู้ใหม่นะครับพร้อมวาล์วนะครับ ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ